สวัสดีครับ FC เจอกันอีกแล้วกับปืนยิงปลาผายิงหนูช่างชัยนะครับเด้อ วันนี้นำเสนอ ลูกดอกยิงปลานะครับ นี่แหละครับลูกดอกยิงปลา สั่งมาเยอะมากเลย ตัวนี้เป็นตัวนิยมมากที่สุดนะครับ เป็นลูกดอกหัวพอกนะครับ เดี๋ยวช่างชัยเอาให้ดูนะครับ ลูกดอกหัวพอกครับ ทำไมบอกว่าได้รับความนิยม ตัวนี้ เวลา FC เอาไปใช้งานนะครับ มันส่วนมากมันจะได้ เป้าเนาะก็คือสามารถ ยิงปลาเข้าเป้าเนาะ ในระยะไกลก็ได้ในระยะใกล้ก็ได้นะครับ ลูกดอกอยู่ที่ปลายมันจะมีน้ำหนักถ่วงเวลาลงน้ำมันจะได้ไม่ปลิวไม่สายเนาะครับเนาะ ภาษาอีสานบ้านผมก็ว่ามันจะไม่เจิดเนาะครับเนาะ มันจะลงน้ำดีครับเวลายิงน้ำลึกๆนะครับปลาลึกๆ70-80หรือว่าเมตรหนึ่งความลึกเนาะตัวปลาเวลาใช้ลูกดอก หัวพอกแล้วมันจะ แม่นยำพูดง่ายๆนะครับเนาะก็เลยได้รับความนิยม ไดมิเตอร์อยู่ที่ 4.2 นะครับ สำหรับ FC ท่านไหนอยากจะลองเอาไปใช้ก็ สามารถโทรมาสั่งได้นะครับ 0930634599 ครับ 0878690596 ช่างชัยรับงานเฉพาะโทรศัพท์อย่างเดียวนะครับช่องทางอื่นช่างชัยยังไม่รับนะครับ ก็คือช่องทางเดียว เน้นการคุยรายละเอียด ความยาวของลูกดอกอยู่ที่40 เซนครับ ไดมิเตอร์อยู่ที่ 42 ราคาอยู่ที่55 บาท โอเคบ่ครับ ส่วนตัวนี้ครับ เป็นหน้าไม้ยิงปลานะครับ ไม่ใช่ปืนจริงๆนะครับ นี่ครับ หน้าไม้ยิงปลาเป็นงานกาดทองเหลืองครับ มีเครื่องเงินและก็เครื่องทอง เครื่องทองประมาณนี้ครับ เครื่องทองก็เขาเรียกว่าตาดเนาะ ตาดอ้อมตัวเลยครับนี่นะตาดเครื่องเงินตาดเครื่องทองอ้อมตัวเลยไม้ก็เป็นไม้ ประดูเลือดประดูแดงๆเนี่ยนะครับ เครื่องทองเหลืองครับเป็นงานสิริมงคลนะครับ FC ของช่างใจนี้สั่งไป เก็บสะสมด้วยครับปืนจริงๆก็ทำได้ ไม่ได้แบบนี้ ทำได้ไม่เหมือนแบบนี้ ปืนจริงๆก็ ไม่ค่อยเห็นแบบนี้พูดง่ายๆนะครับเนาะนี่แหละ ตาดทองเหลืองอ้อมตัวครับ เป็นงานเครื่องเงินและงานเครื่องทอง รูปทรงก็เป็นทรงลูกกดท้ายบิดนะครับตัวนี้ส่วนตัวนี้เป็นงานเครื่องเงินครับ เนี่ยงานเครื่องเงินเครื่องเงินก็เป็นทรงลูกกดไม้โทนสีดำครับ นี่แหละเครื่องเงินอ้อมตัวครับ ราคาตัวนี้ก็จะแพงหน่อยครับตัวนี้อยู่ที่ 7,500 ครับ งานทองเหลืองเมื่อกี้อยู่ที่ 8,000 นะครับเป็นทรงลูกกดครับก็เป็นงานคู่มหาบารมีท่านไหนสนใจก็สั่งมาได้เลยนะครับ ต้องโทรมาคุยอย่างเดียวนะครับถ้าไม่ได้สั่งช่างใจก็ไม่ได้ทำให้เหมือนเดิมครับ เฉพาะ FC นะครับนี่แหละคนที่เข้ามาติดตามช่างใจก่อนครับ ดูรายละเอียดก่อนครับนี่แหละ งานสวยๆ ท่านไหนไม่ได้ใช้งานก็เอาไปเป็นงานโชว์ประมาณนี้แหละครับ งานเครื่องทองเหลือง โอเคนะครับเนาะท่านไหนสนใจอยากจะได้ลูกดอกก็โทรมาสั่งได้เลย งานตัวนี้ก็เป็นงาน รางปีเนียม เหลี่ยมครับพี่เขาบอกว่าอยากจะสลับรางได้ส่วนตัวนี้ก็เน้นเป็นยิงปลาอย่างเดียวเน้นเป็นรางกลม ลูกดอกก็หัวพอกโอเคป่ะครับ เอาฝากติดตามไปด้วย YouTube ก็ช่างชัย Facebook ก็ช่างชัยปืนยางสติ๊กพิมพ์เข้าไปใน YouTube ได้เลย ลูกดอกลูกดอก ท่านไหนต้องการที่จะเอาไป ขายต่อขายปลีกขายส่งก็โทรมาคุยกันนะครับราคาก็จะซอฟๆลง โอเคบ่ครับ ดูรายละเอียดการเชื่อมก่อน ครับผมการเชื่อมงาน เดี๋ยวจะเอาตอนช่างทำให้ดูเนาะ รายละเอียด เชื่อมลูกดอก ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกับช่างชัยนะครับนะ 0930634599 0878690596 ช่างชัยโทรในเวลากลางวันนะครับเด้อนี่แหละโทรมาสั่งเอาเลยครับ ราคา ขายราคาปลีกราคาส่งโทรมาคุยกัน โอเคป่ะครับเอาฝากไว้ครับลูกดอก ช่างชัย ความยาวกับอยู่40เซนนะครับไดเมเตอร์อยู่ 4.2 โอเคสวัสดีครับ